สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เริ่มเทอมที่สองนะคะในการเรียนออนไลน์นะคะ คราวนี้นะคะวิชาของครูภาษาไทยนะคะ นักเรียนได้สมุดภาษาไทยของครูคืนกลับไปแล้ว ใช้เล่มเดิมเลยลูกนะคะ แล้วเขียนจั่วหัวด้านบนไว้ว่าเทอมสอง นะคะสำหรับคนที่ใช้เล่มเก่า แต่ใครจะใช้เล่มใหม่เล่มอื่นเลยนะคะ ก็สามารถใช้สมุดเล่มใหม่ได้นะคะ ก็เขียนหน้าสมุดไว้ไว้ว่าเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ สมุดไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของโรงเรียนเรานะคะ นักเรียนใช้ สมุดอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นเนาะ คราวนี้ตารางเรียนออนไลน์ของเราเหมือนกับเทอมที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเนื้อหาไม่เหมือนเดิมนะนะคะ เนื้อหาก็จะเป็นของในเทอมที่สอง นักเรียนก็จะได้เรียนกับครูทรายในวิชาภาษาภาษาไทย คราวนี้เมื่อเทอมที่แล้วนะคะครูสอนเรื่องของคำนามไปละ นะคะ มาถึง เรื่องแรกของเทอมที่สองที่นักเรียนจะได้เรียนกันก็คือครูจะสอนในเรื่องของคำสรรพนาม นะคะ ในเรื่องของคำสรรพนาม คราวนี้เรามาคุยทำความเข้าใจกันก่อน ในการเรียนออนไลน์ของครูนะคะ ครูจะ ทำการสอนสามแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งคือการสอนออนไลน์แบบนี้แหละเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดเวลาไหนตอนไหนเรียนตอนไหนที่สะดวกก็ได้ แต่ขอให้เป็นวันต่อวัน เรียนวันต่อวันมันจะได้ไม่สะสมนะคะ ถ้าหลายๆวันแล้วมาดูทีเดียวเลยเนี่ยมันจะงงนะคะ วิดีโอมันจะตีกันนะคะ แล้ววิดีโอภาษาไทยการสอนของครูทุกครั้งครูจะเก็บไว้ที่ YouTube ครูทราย เดอะทีชเชอร์ นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะไปอะไรลูก สามารถที่จะไปดูย้อนหลังดูได้ตลอดมันไม่หมดอายุใน YouTube นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือครูจะวิดีโอคอลกลุ่มไปหานักเรียน นะคะ ครูจะขอเข้าไปนะคะ ขอครูประจำชั้นเข้าไป นะคะ หานักเรียนเป็นสอนเอ่อในวิดีโอ กลุ่มนะคะ หรืออีกอย่างที่สามก็คือ Zoom นะคะ อย่างที่สามก็คือ Zoom นะคะ ครูใช้สามอย่างเลยนะนะคะ ของครูครูใช้สามอย่างเลยแล้วแต่ว่าสัปดาห์ไหนนะคะ จะใช้แบบไหนนะคะ แล้วแต่ว่าสัปดาห์ไหนจะใช้แบบไหน อ่ะ โอเค เราพูดคุยกันทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ เรื่องของคำสรรพนามกันเลยดีกว่า นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
ดูตามไปเลยนะคะนักเรียนนะครูจะ
วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ชนิดของคำ
ใช้การสอนของครูนะคะประกอบ
เรื่องคำสรรพนาม
กับวิดีโอนี้ไปด้วยเลยนะคะ
ตัวชี้วัด ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค
คำสรรพนามนักเรียนมาทำความเข้าใจเรื่องของคำสรรพนามก่อน
คำสรรพนาม
คำสรรพนามพูดตามครูนะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เช่น ฉัน เธอ เขา เป็นต้น อันนี้นักเรียนต้องท่องได้นะคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เช่น ฉัน เธอ เขา เป็นต้น นะคะ ฉะนั้นคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามนะ ไม่ใช่คำนามนะคะ
นักเรียนรู้ไหมว่าคำสรรพนามคืออะไร
คืออะไรครับคุณครู
คำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆ
มาดูที่บุรุษสรรพนามนะคะ
และบุรุษสรรพนามคืออะไรครับ
บุรุษสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้แทน
บุรุษสรรพนามเนี่ยนักเรียนมันเป็นชนิด นักเรียนสังเกตนะลูก อ่ะครูทรายขอใช้ปากกานิดนึง นักเรียนสังเกตนะ เครื่องมือ แปลง แป๊บนึงนะลูก พอดีว่าครูจะต้องใช้ อ่ะ นักเรียนดูตรงสรรพนามตรงนี้ ถ้ามันเป็นชนิดของคำสรรพนาม ด้านหลังมันจะบอกว่ามันเป็นอะไร บุรุษสรรพนามแปลว่ามันเป็นชนิดของคำสรรพนาม อ่ะ วิภาคสรรพนาม ข้างหลังมันก็จะบอกว่ามันเป็นสรรพนาม ฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องสับสน บางคนบอกว่าครูสามัญญนาม สามัญญนาม ข้างหลังมันเขียนว่านามเฉยๆ แปลว่ามันเป็นคำนาม แต่ถ้ามันเป็นชนิดของสรรพนาม ด้านหลังมันจะเขียนว่าสรรพนาม ไอ้นักเรียนสังเกตด้านหลัง เห็นไหมลูก อืม มันเป็นแบบนี้นะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะ แป๊บหนึ่งนะครูทรายกำลังย้อน เนี่ย เห็นไหม มันจะบอกว่าสรรพนาม แปลให้ให้เรารู้กันว่ามันคือ มันคือชนิดของคำสรรพนาม นะคะ อย่าสับสน อย่าไปปนกันกับคำนาม เช่นวิภาคสรรพนาม มันจะเขียนวิภาค วิภาคสรรพนามใช่ไหมอ๋อ ปากกาครูไม่เป็นใจ วิภาค สรรพนาม
มันลื่นไง
อืม มันลื่น วิภาคสรรพนาม อ่ะ แบบนี้ เห็นไหมนักเรียนด้านหลังมันจะเขียนว่านาม แปลว่ามันเป็นคำนาม มีอีกแบบหนึ่งนักเรียนเรียนต่อไปเดี๋ยวกูจะสอนวิเศษ ประพันธวิเศษ ตัวท้ายมันจะบอกว่ามันเป็นชนิดของคำวิเศษ ตัวท้ายมันจะบอกว่าวิเศษ ให้เรารู้ว่า อ๋อไอ้นี่มันเป็นชนิดของคำวิเศษใช่ไหมฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตตัวท้ายของมันดีๆ มันเป็นชนิดของอะไรตัวท้ายมันจะบอก นี่คือข้อสังเกตง่ายๆขั้นตอนแรก อ่ะ ต่อนะคะ
คำนาม สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้เรียกแทนผู้พูด
บุรุษสรรพนามจะมีทั้งหมดสามบุรุษ
ข้า ข้าพเจ้า
นะคะบุรุษที่หนึ่ง
ฉัน ดิฉัน
คือ
ผม
ผู้พูด ฉันดิฉันข้าพเจ้าคือแทนตัวเรา
นักเรียนลองยกตัวอย่างสรรพนามบุรุษที่หนึ่งให้ครูฟังหน่อยค่ะ
นะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือใช้แทนตัวผู้พูดก็คือตัวเรา
ผมชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดครับ
ฉันดิฉันข้าพเจ้า
ถูกต้องค่ะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้เรียกแทนผู้พูด
เดียนหรือถ้าพูดภาษาพ่อขุนก็คือกูเนี่ยคือสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง นะคะคือใช้แทนตัวเราก็คือผู้พูด
สรรพนามบุรุษที่สองใช้เรียกแทนผู้ฟัง
สรรพนามบุรุษที่สองนะคะแทน ผู้ฟัง
เธอท่าน คุณ
อ่าผู้ฟังเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเธอ คุณ
นักเรียนลองยกตัวอย่างประโยคสรรพนามบุรุษที่สองให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ใช่ไหม สาม บุรุษสรรพนามมีทั้งหมดสามนะคะ
วันนี้เธอจะไปขายของไหม
อ่า
ใช่แล้วค่ะนักเรียนสรรพนามบุรุษที่สองใช้เรียกแทนผู้ฟัง
วันนี้เธอจะไปขายของไหมเธอ คำว่าเธอจะเป็น คำบุรุษสรรพนามบุรุษที่สอง
สรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ถูกกล่าวถึง มัน เขา
อ่ะ สรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ถูกกล่าวถึงมันเขาท่าน เราคุยกับเพื่อนเรา นะสมมติอ่ะสมมติเนี่ยครูคุยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนครูนะ สวัสดีปากกา เธอเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเนี่ยใช้คำว่าเธอแทนในปากกา โอเคไหมไอ้ปากกาคุยสมมติปากกาเป็นคนนะปากกาคุยกับครู ฉันสบายดีมาใช้คำว่าฉันแทนตัวเขาถูกต้องไหมอ่ะคนสองคนคุยกันปากกา เธอว่าเมื่อวันเมื่อวานเนี่ย เธอเห็นเธอเห็น เออสุนัขตัวนั้นน่ะที่มันแบบ มันตัวใหญ่ๆอ่ะครูจะใช้คำว่ามัน แทนสรรพนามบุรุษที่สามคือสัตว์ที่ครูกล่าวถึงนั่นก็คือสุนัข พูดง่ายๆฉันว่าเธอไปคุยกับเขาฉันหนึ่งเธอสองเขาสามบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามแบบเนี้ย เออหรือถ้าเข้าใจง่ายๆถ้าเป็นภาษาพ่อขุนเด้อ กูว่ามึงไปคุยกับมันเนี่ยกูมึงมันสามอย่างกูหนึ่งมึงสองมันสาม แบบนี้เลยฉันเธอเขา อย่างเงี้ย นะคะบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามผู้พูดผู้ฟังแล้วก็ผู้ถูกกล่าวถึงสามระดับนะคะอ่ะต่อค่ะ
ท่าน
ผมรู้ครับ พอใจไม่สบาย เขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน
อ่าเห็นคำว่าเขาไหมคะ
ใช่แล้วค่ะนักเรียน สรรพนามบุรุษที่สามใช้เรียกแทนผู้ถูกกล่าวถึง
ก็คือเขานะคะเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามไอ้บุรุษสรรพนามที่สาม
ต่อไปสรรพนามชี้ระยะ เป็นสรรพนามที่กำหนดให้รู้ว่า
ชี้ระยะใกล้ไกล นะคะ
สิ่งที่กล่าวถึงนั้นอยู่ในระยะ
สรรพนามชี้ระยะใกล้ไกลเราเรียกว่านิยมะสรรพนาม
ใกล้ไกลเพียงใด
นะคะก็คือสรรพนามชี้ระยะใกล้ไกล
ยกตัวอย่างประโยค นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัล
อ่ะ นักเรียนพูดตามครูนะคะ นิยมะสรรพนาม สรรพนามชี้ระยะใกล้ไกลพูดตามครูนะคะนี่นี้นั่นนั้นโน่นโน้นนู่นนู้นนี่นี้นั่นนั้นโน่นโน้นนู่นนู้น นะคะนี่นี่นี้นี้ไกลเข้าไปอีก นั่นนั่นไกลเข้าไปอีกนั้น โน่น โน้นนู่นนู่นนู่นไกลกว่าเดิมไกลไปเรื่อยๆนะคะไกลไปเรื่อยๆนะ
ปีนี้ นักเรียนลองยกตัวอย่างประโยคจากรูปดูสิคะ
นั่นรถจักรยานของเธอ
ถูกต้องค่ะนักเรียน
เขาใช้คำว่านั่นแทนแทนอะไรคะ แทนระยะวันนั่นไงนั่นรถจักรยานของเธอ
สรรพนามที่เป็นคำถาม ใช้แทนคำนามที่ผู้ถามต้องการคำตอบ
สรรพนามที่ใช้แสดงคำถามเขาเรียกว่าปฤจฉาสรรพนามนะลูก นะคะก็ใช้เขาเรียกว่าปฤจฉาสรรพนาม
ตัวอย่างเช่น เธอชอบอันไหน
ปฤจฉาสรรพนามสรรพนามแสดงคำถาม
จากภาพนักเรียนลองแต่งประโยคดูสิคะ
เธอชอบอันไหนอันไหนเนี่ยเป็นคำถาม
คุณจะเลือกสิ่งใดในตู้นี้
เก่งมากค่ะนักเรียน
สิ่งใดเป็นคำถามเห็นไหมคะปฤจฉาสรรพนามสรรพสรรพนามแสดงคำถามมันเป็นคำถามที่ใช้แทนคำนามอ่ะ
สรรพนามบอกความไม่เจาะจง ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงโดยไม่ต้องการคำตอบ
สรรพนามบอกความไม่เจาะจง นะคะใครใครใดๆ
ตัวอย่างประโยค
ไหนผู้ใดอย่างเงี้ย
ฉันไม่เห็นใคร ขยันอย่างเขา นักเรียนลองยกตัวอย่างประโยค ให้ครูฟังอีกสักประโยคได้ไหมคะ
รู้สิ่งใดหรือจะสู้รู้วิชา
สิ่งใดคำว่าสิ่งใดไม่เจาะจงนะคะไม่เจาะจงว่าเป็นอะไร
ถูกต้องค่ะนักเรียน
อ่ะครูยกตัวอย่างง่ายๆไม่เจาะจง ใครจะไปเที่ยวกับฉันก็ไปได้ ใครจะไปเที่ยวกับฉันกับฉันก็ไปได้ครูเจาะจงไหมว่าเป็นใครที่จะไปเที่ยวกับครู ครูเจาะจงไหมคะไม่เจาะจง นะคะเหมือนเราเหมือนแม่ถามเราว่าวันนี้จะกินอะไร อะไรก็ซื้อมาเถอะแม่กินได้หมดแหละ อะไรก็ซื้อมาเถอะ เนี่ยไม่เจาะจงว่ามันเป็นอะไร แบบนี้แหละเขาเรียกว่าสรรพนามบอกความไม่เจาะจงนะคะต่อไปนะคะ
สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ
ชี้ซ้ำนะคะ
ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงมาก่อนแล้ว และต้องการกล่าวซ้ำอีก ตัวอย่างประโยคเช่น ประชาชนต่างไปลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนราษฎร สรรพนามเชื่อมประโยคใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าและเมื่อต้องการกล่าวซ้ำ ยกตัวอย่างประโยค คนที่เดินมาเป็นน้องของฉัน
อ่ะนักเรียนดูนะ คนที่เดินมาเป็นน้องของฉันเชื่อมประโยค คนมันเชื่อมระหว่างคนคนที่เป็นประธานเดินมาเป็นน้องเดินมาเป็นน้องของฉันคนที่ใช้คำว่าที่ในการเชื่อมคนกับการเดินมาคือเชื่อมภาคประธานกับภาคแสดงให้มันเข้าด้วยกันนะคะ
สรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด ใช้หลังคำนามเพื่อบอกความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อบุคคลที่กล่าวถึง นักเรียนลองแต่งประโยคให้ครูฟังได้ไหมคะ
คุณแม่ผมเป็นคนอารมณ์ดีครับ
ลองแต่งมาเป็นประโยคนะคะ
เก่งมากค่ะนักเรียน
เน้นความรู้สึกคุณแม่ผมเป็นคนอารมณ์ด
จบบทเรียนแล้วเรามาลองีทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ
นะคะอ่ะเขามีแบบฝึกหัดให้เราลองทำนะคะนักเรียนอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะ
เรามาฟื้นฟูความรู้ ลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า
เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะเติมคำสรรพนาม
แบบฝึกหัดให้นักเรียนนำคำสรรพนามที่กำหนดให้
ที่กำหนดให้ ลงในช่องว่างให้ได้ใจความที่ถูกต้อง
มาเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความถูกต้อง
อ่า
ข้อที่หนึ่ง ควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะ
ควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะ
ข้อที่สอง แม่บอกว่าไม่ควรรังแกสัตว์เพราะ น่าสง
อ่ะ นักเรียนลองดูเลย เรามาทำกับครูเลยนะมาทำด้วยกันเลยพร้อมครูเลยนะเอานะ เติมคำสรรพนามที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ได้ใจความที่ถูกต้อง เขาให้คำว่าอาตมาเขามันที่ผู้เธออะไรกันใครโน่นมา หนึ่งจุดจุดจุดควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะ อันนี้จะเติมว่าอะไร จะเติมอะไรลูกจุดจุดจุดควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะ นักเรียนจะเติมคำว่าอะไร เธอใช่ไหมนักเรียนจะเติมเติมคำว่าเธออันนี้ครูสมมุตินะสมมติว่าเรียนเติมคำว่าเธออ่ะเธอควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะครูถามคำหนึ่งเธอ เป็นบุรุษสรรพนามที่เท่าไหร่หนึ่งสองหรือสามเธอเนี่ย เธอควรรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่คะเป็นบุรุษสรรพนามที่ ที่สองอ่าที่สองนะคะฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ข้อสอง แม่บอกว่า ไม่ควรรังแกสัตว์เพราะจุดจุดจุดน่าสงสารเพราะอะไรลูก เพราะเลือกมาเลือกมาเพราะเพราะมัน นะคะเพราะมันเพราะมันน่าสงสารครูถามว่าคำว่ามันที่เรียกเอามาเติมเนี่ย มันในที่เนี้ย ไม่ใช่หมายถึงมันที่มันขุดออกมาจากดินกินแบบนั้นนะ นะคะมันนี่คือแทนคนแม่บอกว่าไม่ควรรังแกสัตว์เพราะมันแทนคนหรือแทนสัตว์แทนสัตว์นะคะมันในที่นี้คือแทนสัตว์ที่ถูกรังแก มันเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่เป็นบุรุษสรรพนามที่เท่าไหร่คะหนึ่งสองสามแม่บอกว่าไม่ควรรังแกสัตว์เพราะมันน่าสงสารมันเป็นสรรพนามบุรุษที่ สามค่ะ นะคะเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะ ต่อนะคะลองทำนะลองทำ
สาร ข้อที่สาม
อ่าข้อที่สามนะคะ
เห็นด้วยกับความคิดของโยมนะ
ใคร ใคร ใครจุดจุดจุดเห็นด้วยกับความคิดของ